สวัสดีครับ คลิปนี้ จะพามาดู ศาลหลักเมือง ของอำเภอขุขันธ์กันนะครับ อยู่ด้านหลัง ครับผม ศาลหลักเมืองอำเภอขุขันธ์ครับผม อยู่ด้านหลังของผมนี่เอง ครับ ตอนนี้ก็จะเป็น ไอ้ที่ว่าการอำเภอขุขันธ์นะครับผม ช่วงนี้ก็เวลาหกโมงก็สิมืดๆในหกโมงเช้าครับ ที่ว่าการอำเภอขุขันธ์ นี่ล่อหา รัชกาลที่ห้าอนุสาวรีย์ข้างหน้านะครับ ครับ เป็นสนามกีฬาครับผม <coughs> สนามบอล สถานที่ออกกำลังกายอยู่ฝั่งนั้นของ ที่ว่าการอำเภอขุขันธ์นะครับ ไป เราจะพาไปชมนะครับ โอ้สวยงามครับผม มันก็จะสั่นแน่ด้วยครับเพราะว่าเอามือถือถ่าย อันนี้ก็คือ อนุสาวรีย์ ตากะจะหรือว่า สวนพระยาไกรภักดีศรีนครลำดวนนะครับผู้ก่อตั้งเมืองขุขันธ์ สมัยตะกี้ไปอ่านในประวัติผมกับเบิ่งมาคร่าวๆครับผม ครับผม เบิ่งมาคร่าวๆครับ สวนพระยาไกรภักดีศรีนครลำดวนหรือว่าตากะจะ พระยาไกรภักดีครับ ครับ ยืนถือดาบอยู่นะ ผู้ก่อตั้งเมืองขุขันธ์ครับผม พามาชมนะครับผม มืด ภายในก็จะ ประดิษฐ์ประดับประดาด้วยน่าจะเป็นหินอ่อนนะครับ ครับผม สวยงาม เออสนามหญ้าสวยงามมาก มืดเนาะ กล้องบ่โฟกัสเลย ครับผม สร้าง นี่เป็นสร้างครับ สมัยตะกี้มันมีประวัติอิหยังสักอย่างนี่แหละว่าเพิ่นไปจับช้างมาถวายเจ้าเมืองอิหยังสักอย่างนี่แหละ จำบ่ค่อยได้ ครับประวัติคร่าวๆ ครับผม ศาลหลักเมืองอำเภอขุขันธ์นะครับ มันมีประวัติเข้าไปกดเบิ่งใน Google ใน YouTube มีครับผม สวยงามครับศาลหลักเมืองครับ ด้านข้างนะครับนี่ก็จะเป็นประตูเข้าสักการะศาลหลักเมืองนะครับ ครับผม นี่ก็จะเป็นถนน เป็นสี่แยกไฟแดงนะครับแยกขุขันธ์นะครับ ตรงไปศรีสะเกษนะครับผมตรงไปข้างหน้า ไปฝั่งนี้ก็จะเป็น กรุงเทพมหานครได้นะครับผมไปถึงถนนหมายเลขสองสี่ได้นะครับ ทางเส้นนี้ไปฮอดถนนสองสี่ครับ ก็มาถึงก็จะเป็นแยกไฟแดง ตอนนี้มา คลิปนี้ก็เป็นเวลาหกโมงเช้าครับผมมาถ่ายหกโมงเช้าอะ แต่เช้าๆเลยคนบ่ค่อยหลาย วันนี้เป็นวันศุกร์นำ นี่ครับส่วนมาดูด้านหน้าของศาลหลักเมืองกันนะครับ โอ้ตกใจ ตกใจ พระพุทธรูปหุ่นหุ่นพระพุทธรูปจำลองเป็นด้านหน้าก็มีบันไดขึ้นสอง สองทางเอ้ยบันไดขึ้นสองเลนเลนขึ้นเลนเลนลงนะครับ ครับในก็เป็นหลักเมืองนะครับผมก็ไปสักการะได้นะครับ สวยงาม ด้านข้างนะครับ มีมูชาดอกไม้ชุดละยี่สิบ ละร้อยแล้วแต่นะครับ ธูปเทียน ไม้ธูปเทียน แยกขุขันธ์นะครับตรงนี้แยกขุขันธ์ ด้านตรงไปก็เป็นโรงเรียนขุขันธ์ราชบำรุงนะครับ โรงเรียนวัดกลาง วัดกลางจะอยู่ตรงนี้นะครับผม โรงเรียนขุขันธ์ราชบำรุงเป็นวัดกลาง ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงเช้าครับผม ถือว่าสวยงามเวอร์วังอลังการอยู่ครับเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดเสร็จ เพิ่นเฮ็ดศาลหลักเมืองใหม่ในปีใดน้อ สี่ห้าปีย้อนหลังนี่ล่ะฮึสี่ห้าหกปีผมจำบ่ได้นะครับผม ตอนผมมาอยู่เพิ่นสร้างครับเพิ่นสร้างเฮ็ดแล้วพอดี ย้อนหลังไปประมาณ สี่ห้าปีบ่ก่อนโควิดนี่ล่ะครับ ถ้าผมจำบ่ผิดเด้อ ยอดชัด สูง ครับทางขึ้นทางขวาแล้วครับ นี่ ย่างขึ้นได้สองทางคือกันสองเลนขึ้นกับเลนลง เข้ามาได้ครับเข้ามาสักการะเปิดตลอดครับ สักการะได้สักการะศาลหลักเมืองอำเภอขุขันธ์บ้านเฮาครับผม ครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นตลาดตลาดสดเทศบาลหนึ่งครับ เพิ่นสิเปิด ยามเช้าพู้นล่ะ ยามแลงเพิ่นสิเปิดขายตลาดสดครับ ทางเส้นนี้ก็ไปพู้นสโนว์อาวอยเลยครับ ฮอดสองสี่คือกันครับเส้นนี้ ครับ ข้างๆก็จะเป็นไปรษณีย์นะครับผม ไปรษณีย์ขุขันธ์ครับบ้านเฮาครับ ครับ ชมครับรอบมาสิ ด้านนี้แหละครับ สวยงามครับศาลหลักเมือง ขุขันธ์บ้านเฮาครับ ก็มาสักการะกราบไหว้ขอพรกันได้เด้อครับผม สิมืดๆหนึ่งเพราะว่ามันกำลังสิแจ้งกำลังหกโมงเช้า ครับ มีการมีงาน ดูดู งานโดนตางานไหว้ บรรพบุรุษของไอ้เขมรเขาเอิ้นว่า งานหยังน้อ ศาสตร์เขมร ไหว้บรรพบุรุษโอ้คนหลายแรงครับผม เต็มนี่เลย นี่เต็มนี่มาฟ้อน รำอยู่นี่แหละครับ ครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับผมคลิปหน้าพ้อกันใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์แหน่เด้อครับกดติดตามไว้แหน่เด้อครับ จากช่องณัฐกิจลำเพลิน Official ครับขอบคุณครับ